สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้แล้วก็พบกับแผงจรพระเครื่องอีกแล้วนะพี่นะนะครับสำหรับแผงจรวันนี้โอ้โหบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมาแน่นอนนะครับ หน้าพระหลากหลายนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามารับชมดูพี่สามร้อยทุกองค์พร้อมส่งนะครับเน้นย้ำนะพี่นะสามร้อยทุกองค์นะครับพร้อมส่งอีกต่างหากนะครับ ไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียว ของเราชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระนะพี่นะนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการส่งนะครับ บอกเลยว่าสุดๆนะครับของเราก็ไปเลยแล้วกันพี่รายการแรกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับ เอาเป็นเอ่อเปิดโลกนะครับใช่ไหมเนี่ยเปิดโลกกำแพงเพชรครับพี่นะพี่นะเออเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรแหมสวยสดงดงามไหมล่ะพี่นะครับ สวยสดงดงามไหมล่ะนะครับ ยืนต่อกำแพงเพชรนะครับสำหรับองค์นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่นะครับ พระเก่าพระเดิมแบบนี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับ เนื้อแบบนี้กำแพงเพชรอยู่แล้วพี่เนียนละเอียดแบบนี้นะครับสามร้อยรายการแรกนะครับ เปิดโลกเปิดใจไปเลยแล้วกันนะครับสามร้อยบาทนะครับ สมเด็จ หมายเลขหกดีกว่านะครับหมายเลขหกองค์นี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอเหลือเกินนะครับ เป็นพระสมเด็จสองคองหรือเปล่านะครับ องค์นี้ก็จะมีคราบกรุนะครับ แต่เป็นพระพิมพ์ใหญ่ฝากกุหรือเปล่าพี่นะพี่นะใช่ไหมสองคองฝากกุว่าดูเนื้อดินะครับเนื้อออกไปทางโซนบางขุนพรหมแต่เป็นพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นพระสองคองก็ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือคราบกุหนาแน่นนะครับกุแบบสวยๆด้วยเนี่ยเออกรุหนาแน่นกุแบบสวยๆนะครับ นานๆจะเจอนะนะครับ นานๆจะเจอนะพี่นะดูดิแม่คราบกรุหนาแน่นนะครับของเราไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับ แบ่งปันกันไป ราคาเบาๆนะครับ หมายเลขนี้นะพี่นะนะครับ หมายเลขหกอาจจะเป็นพระสมเด็จสองคองนะพี่นะสามร้อยบาท น่าศึกษาพี่นะครับมาพร้อมกรอบด้วยน่าศึกษานะครับ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบ อย่าพลาดนะพี่นะเออหมายเลขสิบอย่าพลาดดิดูเนื้อนี่นะพี่ดูเนื้อองค์นี้นี่นะเห็นไหมคราบกรุเป็นไง ผุดออกมาจากในเนื้อนะครับเออผุดออกมาจากในเนื้อนะพี่นะนะครับอันนี้ไล่ให้ดูเลยนะพี่เพื่อความชัดเจนและความสบายใจของพวกพี่นะพี่นะนะครับไล่ให้ดูแบบเห็นเห็นจะๆนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วคราบกรุคราบความเก่าเป็นอย่างไรนะพี่นะนะครับไล่ให้เห็นแบบจะๆไปเลยนะครับของเรามันต้องจะๆใช่ไหมล่ะพี่นะครับมันถึงจะสะใจเออมันถึงจะสะใจจะพี่จ๋านะครับดูคราบกรุดิเนี่ยเป็นไงเดิมๆเลยไหมนะดูคราบกรุเนี่ยนะครับอ่ะสามร้อยบาทนะพี่นะนะครับ หมายเลขสิบนะครับพระแบบนี้นะพี่นะแพงกว่าสามร้อยเยอะนะครับ บอกเลยแบ่งให้นะครับ หมายเลขสิบ สามร้อยบาทนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับพี่หลวงปู่สุขนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่เนื้อชินตะกั่วพิมพ์รัศมีข้างเนี่ยโอ้โหเป็นไงนะพี่นะนะครับ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีใช่ไหมโอ้โหเดิมๆนะจ๊ะหลังยันนูนนี่ออกวัดดอนตาลหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นพระพิมพ์นี้ออกวัดดอนตาลนะพี่นะนะครับ เนื้อชินตะกั่วสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุขเป็นไงพระสวยๆพระเดิมๆนะพี่นะนะครับหมายเลขสาม หมายเลขสามองค์นี้ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นะครับนะลงรักปิดทองไว้นะครับพี่นะเนี่ยพระลงรักปิดทองเดิมๆเลยพี่รักษาผิวนะพี่นะนะครับแต่เก่าแต่ก่อนก็แบบนี้แหละพี่นะครับรักษาผิวพระนะครับพิมพ์นะพี่สังเกตดูพิมพ์นะเห็นไหมหลวงวิจารณ์ไหมพิมพ์คมเห็นไหมพิมพ์คมชัดลึกเห็นไหมดูแม่พิมพ์ก็ดิสวยจริงๆนะครับนะซุ้มนี่เป็นเส้นเลยพี่เอ้ยนะพี่นะนะครับเป็นเส้นเป็นแท่งเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับดูเนื้อด้านหลังนี่เห็นไหมรอยปูไต่นะพี่นะรอยปีรอยแย้มรอยปูไต่คราบความเก่านะครับอันนี้คือคราบความเป็นธรรมชาติขององค์พระบ่งบอกอยู่แล้วพี่นะพระมีอายุเออพระมีอายุนะพี่นะพร้อมแขวนพร้อมใช้อีกต่างหากนะครับเบอร์สามหมายเลขสาม สามร้อยบาทนะครับพระสวยๆแบบนี้นะครับไม่ควรปล่อยให้หลุดมือเนาะไปต่อนะครับองค์นี้ครับพี่พระท่ากระดานนะครับนะโอ้โหลงชาติลงรักปิดทองนะครับดูพระแต่ละองค์แต่ละชิ้นของผมสินะครับราคานี้นะพี่นะนะครับจับต้องได้แบบสบายๆนะครับราคาเบาๆเร้าใจเสมอนะครับราคาเบาๆเร้าใจเสมอจะพี่จ๋านะครับจะเนื้อแบบนี้แล้วก็เออแล้วถ้าเนื้อแบบนี้แล้วก็พี่ดูไข่ดินะพี่ดูไข่ตะกั่วดิเดิมไม่เดิมอ่าเดิมไม่เดิมพี่ดูไข่ตะกั่วสามร้อยนะครับสามร้อยนี่มันเป็นราคาที่บาดหูบาดตาจริงๆนะ <laughs> นะครับราคานี้ไปต่อดีกว่านะครับสำหรับองค์นี้ หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งองค์นี้พิมพ์ฐานแซมพี่ดูเนื้อด้านในนะครับนี่นะครับไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับดูเนื้อด้านในดีกว่านะครับหนึบนุ่มขนาดไหนนะครับหนึบนุ่มขนาดไหนครับพี่โอ้โหดูเนื้อนะพี่นะนะครับนี่ดูเนื้อดูเนื้อนะครับเป็นไงเอออันนี้ให้ภาพเขาฟ้องนะพี่นะนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับสำหรับพระองค์นี้หนึบนุ่มดูง่ายนะครับหนึบนุ่มดูง่ายข้างๆมีรอยปีรอยแยะเป็นธรรมชาติข้างๆนะพี่นะนะครับมีรอยปีรอยแยะแบบเป็นธรรมชาตินะครับเพราะพระมันมีเขาเรียกอะไรนะมันมีมิติมันมีความเขาเรียกอะไรมันมีความ หนึบนุ่มนะพี่นะในตัวใช่ไหมมันมีความเป็นธรรมชาติและหนึบนุ่มในตัวพี่ดูพิมพ์เลยโอ้โหอย่างสวยนะครับอย่างสวยหมายเลขหนึ่ง number one นะพี่นะนะครับฐานแซมสามร้อยบาทนะครับเอาละเอาละนะครับนะแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด นี่มาดูหมายเลขสิบเอ็ดนี่นะว่าพระบ้านๆจริงไหมนี่ดูเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยนี่ดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเห็นไหมดูเส้นรอยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยนะครับแล้วดูด้านข้างเนี่ยแม้เนื้อเขาแกร่งเนื้อแกร่งมีความเก่าอยู่แล้วพี่ดูวงแขนเนี่ยเป็นไงแกร่งไหมล่ะดูเนื้อดินะครับให้ภาพเขาอธิบายนะพี่นะนะครับบางทีผมอธิบายไปพี่อาจจะไม่เชื่อนะพี่นะนะครับลองมองภาพประกอบนะครับพี่ลองมองภาพประกอบดูฐานสิงห์ดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีฐานสิงห์ใช่ไหมเนี่ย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 เป็นฐานสิงห์ลงมาเนี่ยโอ้โหเป็นไงเนี่ยดูเนี่ยขาโต๊ะเนี่ยเนี่ยดูขาโต๊ะเขาเนี่ย นะครับโอ้โหเป็นไงมีมิติปะล่ะดูดิเห็นไหมเป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยปะล่ะ พระเดิมอ่ะนะครับพระเดิมๆมาพี่นะครับพูดยังไงมันก็เก่านะเออไม่ต้องพูดยังเก่าเลยนี่ <laughs> นะครับไม่ต้องพูดยังเก่าเลยพระแบบนี้นะครับเพราะได้มาจากความเป็นธรรมชาตินะพี่นะนะครับความเก่าดูดิเป็นชั้นชั้นชั้นเลยเนื้อนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับมีครบอยู่แล้วเนี่ยนะครับพี่ก็สังเกตกันได้เนี่ยแม่เดิมๆแบบเนี้ยนะครับพระเดิมๆแบบนี้ปล่อยพลาดมือไงแล้วพี่พิมพ์อย่างสวยเลยเนี่ยนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอย่าหาผมบอกว่านะช้านะพี่นะนะครับใครไวใครได้หมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะครับพระแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะนะครับแบ่งปันให้นะครับเราแบ่งปันให้ไปต่อดีกว่าหมายเลขสิบสี่ สำหรับหมายเลขสิบสี่อันนี้มาอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมว่าน่าจะเป็นพระลงกุเนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมแหละนะครับพระอาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะพระอาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับข้อสังเกตของผมคือว่า พระองค์นี้กดเมื่อตอนดินเนื้อเนื้อหมาดๆเห็นไหมมันจะมีรอยเหนอะด้านในเนื้อลึกๆเนี่ยมันจะเป็นรอยเหนอะเหมือนรอยแฉะเออเหมือนรอยเนื้อแฉะพูดง่ายๆเลยดีกว่านะครับพูดง่ายๆสั้นๆเลยรอยเนื้อแฉะนะครับด้านหลังเนี่ยไหม เนี่ยเห็นไหมดูเนื้อดินะพระองค์นี้ลงกุแน่นอนพี่นะครับจะเป็นบางขุนพรหมเนาะเออจะเป็นกรุเก่ากรุใหม่กรุไหนอันนี้พี่ต้องหาที่เอาเองนะครับเพราะพระมาเดิมๆเลยเนี่ย หมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทนะครับตรงตามหมายเลขแน่นอนพี่เพราะว่าผมอ่ะบอกหมายเลขแล้วผมก็ใส่ไว้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับนะมันจะไม่ตรงมันเป็นไปไม่ได้นะพี่นันนะครับไปต่อเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้เขียนหมายเลขแสดงว่าเป็น limited edition นะ <laughs> ครับน่าจะเป็นของหายากมาองค์นี้ดีกว่านะครับองค์นี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเออชินราชนะครับชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะอันนี้พระหล่อโบราณนะพี่นะนะครับพระหล่อโบราณนะพี่ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นพิมพ์สองหน้านะเป็นพิมพ์สองหน้าแล้วพี่ดูเนื้อพระดินะครับนะแหมมันจะไปค้านสายตาพวกพี่ได้ไงเราหูพระหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหมายเลขสี่ สำหรับหมายเลขสี่องค์นี้นะครับนี่ฐานแซมลงรักลงชาติแล้วอย่างสวยเลยพระนี่พระเดิมนะครับพี่ดูเนื้อพระซะก่อนนะครับที่เขาเก็บรักษานี่เป็นไงเดิมไม่เดิมเออเดิมไม่เดิมมองออกอยู่แล้วนะครับนะผมจะไปโกหกสายตาพวกพี่ได้ยังไงนะครับความรู้พวกพี่ก็มีดูดิเนี่ยพระมาเดิมๆเนี่ยพี่คาบทองแบบลึกๆเลยดีกว่าเออคาบทองแบบลึกๆแบบนี้เลยนะนะครับด้านหลังเห็นไหมรอยปีด้านข้างรอยปีก้อนมวลสารคาบความเก่าเห็นไหมเนี่ยมันคือครบอ่ะเออมันคือครบจริงๆนะนะครับสำหรับองค์นี้ใครไวใครได้นะครับพระสวยมากดูพิมพ์ดิยังสวยนะครับอลังการงานสร้างนะพี่นะนะครับหมายเลขสี่ สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสี่นะพี่นะนะครับบางๆนะบางๆแล้วก็เอาวัดเกตบ้างไหมนี่วัดเกตนี่เนื้อแก่งไม่แก่งเดี๋ยวมาดูองค์นี้เนี่ยเนี่ยดูองค์นี้เนี่ยเป็นไงดูพิมพ์เนี่ยนะครับดูพิมพ์ดูปลาย เนี่ยดูปลายเนี่ยแม่ดูปลายเขาเรียกอะไรปลายฐานเนี่ยแม่เป็นเข็มเลยแม่เล็กเรียวแหลมคมนะครับเป็นเข็มเลยนะนะครับธรรมดาเราไม่มีอยู่แล้วพี่เราชอบมีแบบพิเศษนะครับดูดิ แล้วพระของผมนะไม่เหมือนที่ไหนนะครับลองดูเนื้อพระก่อนนะพี่ลองตัดสินใจดูเนื้อพระซะก่อนความแก่งความเก่านะพี่นะเออความแก่งความเก่าเลยแม่นี่มีรบขอบด้วยกระดาษทรายนะพี่นะนะครับเป็นเอกลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์ของวัดเกตเลยพี่ด้านหลังเห็นไหมมองอยู่มองดูรู้เลยว่าแกร่งจริงนะพี่นะเออมองดูพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์นี้แกร่งจริงๆนะครับสำหรับองค์นี้นะบางๆเลยสามร้อยนะพี่นะหมายเลขแปดเนี่ยหมายเลขแปด สามร้อยบาทนะครับเนี่ยใส่ซองไว้ให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะนะครับไปต่อไปต่อหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าแหมองค์นี้เป็นยังไงนะพี่นะนะครับมองแล้วก็ดูดิเนี่ยดูรอยปีรอยแยะด้านข้างเนี่ยเห็นไหมรอยสับรอยปีรอยแยะนะครับน่าจะเป็นวัดระฆังนะส่วนตัวผมมองเป็นแบบเนื้อเขาแกร่งดูดิเนี่ยเรื่อมๆเลยเนี่ยแม้สะท้อนไฟเลย นะครับความเก่าสะท้อนไฟเลยพี่ นี่เห็นไหมนี่แบ่งปันเลยนะนะครับราคานี้ต้องแบ่งปันเลยนะพี่นะนะครับเห็นไหมความเก่านี่สะท้อนไฟเลยเห็นไหมรอยปีรอยแยะคราบความเก่าต่างๆนะครับรอยปีรอยแยะคราบความเก่านะครับไม่สามารถโกหกสายตาพวกพี่ได้เห็นไหมรอยสับเห็นไหมโอ้โหแม่มีมีมิตินะพระมีมิติแบบนี้ไม่น่าพลาดนะพระมีมิติความแก่งความเก่าแบบนี้นะครับนะบอกตรงเลยว่าไม่น่าพลาดและไม่ควรพลาดสำหรับองค์นี้นะแบ่งปันเลยพี่สามร้อยนะพี่นะหมายเลขห้านี่นี่มาเดิมๆเลยนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะนะหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าแล้วก็พระเหรียญบ้างดีกว่าเนี่ยพระเหรียญบ้างดีกว่าพี่สำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมครับพี่วัดช่องแคนะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เหรียญมหาลาภปีหนึ่งหกนี่ดูเสี้ยนวิ่งเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเสี้ยนตรงวิ่งเนี่ยไหมเนี่ยตรงหมายเลขห้าเลขหนึ่งเลขหกเนี่ยนะนะเสี้ยนวิ่งแบบเดิมๆนะครับเสี้ยนวิ่งแบบเดิมๆเลยพี่สำหรับหลวงพ่อพรหมนี่รอยตัดยังขยื่นเลยเนี่ยนี่มีรอยตัดยังขยื่นเลยเนี่ย อ่ะแบ่งเลยสามร้อยนะครับแบ่งเลยสามร้อยนะครับไปต่อเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้นะดูพื้นผิวนี่โอ้โหเป็นไงแสบหูแสบตาเลยทีเดียวนะครับแสบหูแสบตาเลยทีเดียวสำหรับหลวงพ่อลุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดตานะครับเม็ดตาเส้นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับความตึงความคมความเก่าสองสี่แปดสี่นะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งครับพี่สองสี่แปดสี่สามร้อยบาทนะครับพ่อลุ่งนะพี่นะนะครับวัดท่ากระบือนานๆจะเจอสักทีนะพี่นะนะครับ ไปต่อนะองค์นี้พี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพระปีรันไหมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูดิเนื้อเขียวคราบกรูขึ้นเป็นเป็นฝ้าฝ้าฝ้าเลยดูดิอันนี้กรอบเดิมๆนะนะครับพระปิรันใช่ไหมเนี่ยกรอบเดิมด้านหลังนี่บอกเลยว่ายุบย่นนะครับด้านหลังบอกเลยว่ายุบย่นแน่นอนเนี่ยพี่ดูเนื้อเห็นไหมแล้วคราบไข่เขาขึ้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับคราบไข่เขาขึ้นแบบเป็นธรรมชาติองค์นี้นะแบ่งปันเลยสามร้อยนะครับโอ้โหพี่ดูเลือกเอาละกันนะครับพระแบบนี้สไตล์นี้โซนนี้หมายเลขสองครับพี่นะครับเส้นได้โอ้โหเส้นได้องค์นี้ธรรมดาไม่มีอยู่แล้วพี่ดูการโยกการเอียงการเอ็นนะครับเห็นไหมนี่คือวัดบางขุนพรหมหรือเปล่าใช่ไหมกรุบางขุนพรหมไหมเนี่ยนะครับนี่จะเป็นคราบกรุนะผมว่าเนี่ยคราบกรุหนาแน่นเลยนะครับคราบกรุหนาแน่นเลยพี่นะครับผมว่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะด้านหลังครับพี่เห็นไหมรอยแยะรอยยุบรอยย่นเออรอยแยะรอยปีรอยยุบรอยย่นรอยคราบความเก่าต่างๆนะครับและเนื้อที่แห้งอ้าวไม้ครบไม้ครบนะพี่นะหมายเลขสองจัดได้จัดนะครับสามร้อยบาท เหรียญนะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่โตะนี่พี่ดูรอยย่นดินี่เอานี่ช้าๆเลยนี่ค้างไว้เลย นะครับค้างไว้เลยพี่ดูรอยย่นนะครับพี่ดูรอยย่นเนี่ยแม่ดูปีนี่สองห้าหนึ่งสองนะครับสองห้าหนึ่งสองโอ้โหพระแบบนี้นะครับพระแบบนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเออสุดจริงๆแล้วดูเนื้อดิ เนี่ยนะครับองค์นี้นะนะครับองค์นี้นะสามร้อยถือว่าใครไวใครได้นะแบ่งปันให้แล้วนะเออใครไวใครได้สุดจริงๆพี่สวยสวยกิ๊บเลยนะครับสวยกิ๊บเลยหมายหมายเลขสิบสองเลยเอ้าไหนๆก็ไหนๆละมาถึงหมายเลขนี้แล้วนะครับหมายเลขสิบสอง เนื้อสวยมากหลังกระดานเนี่ยเห็นไหมเนื้อสวยหลังกระดานครับพี่เนี่ยดูเนื้อเขาดินะครับนี่คือเนื้อและคราบความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับเออเนื้อและคราบความเก่าที่เป็นธรรมชาติโอ้โหแต่พระแบบนี้ไม่เป็นธรรมชาติและพระแบบไหนแล้วพี่ที่เป็นธรรมชาติอ่ะเนี่ยดูหลังนี่กระดานแบบพลิ้วๆเห็นไหมดูรอยกระดานเนี่ย เห็นไหมดูรอยดูร่องกระดานเนี่ยพลิ้วๆเห็นไหม โอ้พระแบบนี้นะครับนะไม่ค่อยได้เจอด้วยนะครับผมบอกเลยใครไวใครได้เนี่ยดูดิสวยไหมล่ะพิมพ์อ่ะนะครับสวยไหมล่ะพิมพ์อ่ะนะครับนะแบ่งเลยนะนะแบ่งปันเลยพี่หมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบสอง จัดได้จัดนะครับเออจัดได้จัดนะพี่นะหมายเลขสิบสอง แล้วองค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระปิตาหลวงปู่ยิ้ม นะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนะครับเออเป็นพิมพ์อุ้มท้องด้านหลังนี่เป็นโพรงปวกเลยพี่เห็นไหมบลูนี่พุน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 เลยนะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนะสามร้อยนะครับสามร้อยเอาแบ่งไปนะครับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ดูลีลาเม็ดขนุนองค์นี้ซะก่อนนะครับเป็นไงนะครับธรรมชาติขนาดไหนดูแร่ขึ้นนะพี่ดูแร่มะขามขึ้นเนี่ยนะครับพระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้นะพี่ดูแร่ขึ้นเนี่ยโอ้โหงามงามงามสุดๆเอองามสุดๆสามร้อยนะพี่นะนะครับองค์นี้พี่นะสามร้อยบาท นะครับไปต่อหมายเลขเจ็ด สำหรับหมายเลขเจ็ดองค์นี้นะครับผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วพี่นะพระผมนี่ต่อละองค์ต่อละโซนด้วยรอยปีบรอยแย่ไหมรอยคราบความเก่าเป็นธรรมชาติรอยตัดเนี่ยรอยตัวตรงตัวตัดนะครับมันเป็นธรรมชาติพี่พระมีความเก่าความแก่งดูดินะครับเออพระมีความเก่าความแก่งนะพี่นะบางองค์ไม่มีกรอบบางองค์ก็มีกรอบนะครับก็แล้วแต่นะพี่นะนะครับจะเหมาได้อ่าแล้วแต่จะเหมาได้นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไงปริแยะเป็นไงนะครับเนื้อสวยไหมล่ะดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมรอยปีบรอยแยะรอยความเก่าและคราบความเป็นธรรมชาติดูดิโอ้โหเป็นไงนี่ต้องเจอแบบนี้นะครับเออต้องเจอแบบนี้พี่นะพี่นะถึงจะสยบอ่าถึงจะสยบเนี่ยมาพิมพ์สวยนะครับเดิมๆเลยนะครับหมายเลขเจ็ดสามร้อยบาทนะครับหมายเลขเจ็ดนะพี่นะสามร้อยบาทไปต่อนะครับหมายเลขเก้า สำหรับหมายเลขเก้าก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่นะครับธรรมดาเราไม่เอานี่ดูเนื้อเนี่ยนะธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วดูเนื้อนี่เป็นไงถึงพระจะใช้มายังไงพี่นะพี่นะขอให้เนื้อเขาจัดไว้ก่อนเถอะนะครับเออขอให้เนื้อเขาจัดไว้ก่อนเถอะพี่นะครับถึงพระจะใช้จะช้ำมายังไงก็ช่างนะเน้นดูง่ายอ่าเน้นดูง่ายไว้ก่อนนี่ดูดิโอ้โหเนื้อแบบนี้สามร้อยบาทผมบอกเลยว่าเกินคุ้มนะพี่นะเออสามร้อยบาทดูก้อนมวลสารที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่เกินคุ้มนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะพี่นะสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระเออเขาเรียกว่าอะไรนะ พระ หลวงพ่อแก้วครับพี่วัดเครือวันชลบุรีนะครับเนี่ยเป็นองค์เล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นองค์เล็กค้ากล่องเลยดูทองเนี่ยทองเดิม ทองเดิมค้ากล่องนะครับอันนี้เป็นเม็ดกระดุมปะเนี่ยเดิมๆค้ากล่องเลยเนี่ยนะครับเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเนี่ยหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันสามร้ อย องค์นี้พี่วัดรังสีนะครับวัดรังสีนะพี่นะดูนี่ดูนี่ดูเดิมๆเลยไหมวัดรังสีนี่นะครับพร้อมกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับพร้อมกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับวัดรังสีอย่างนี้ไม่สวยแล้วยังไงจะสวยแล้วพี่นี่คือเดิมๆของวัดเขานะพี่นะนะครับคาบความเก่าความเป็นธรรมชาติพร้อมกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้สามร้อยบาทนะครับวัดรังสีสามร้อย แล้วก็องค์นี้พี่หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามของเราไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูพิมพ์เนี่ยนะครับนะโอ้โหเป็นพิมพ์ลุงพุทธหรือเปล่านะครับลุงพุทธหรือเอ่อหลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์เจรนายเหรอนี่ครับพี่โอ้โหมาเลยนี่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 นะครับนะใครดูเป็นจัดได้จัดนะครับใครดูเป็นจัดได้จัดนะดูดิดูเนื้อดูความเก่าดูคราบทองนะครับดูพื้นผิวด้านในนะครับที่มีรอยปีรอยแยะนะครับนะนี่คือความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับเออนี่คือความเก่าและความเป็นธรรมชาติด้านหลังทองบางๆให้ความคลาสสิกนะครับด้านหลังทองบางๆบอกเลยว่าให้ความคลาสสิกนะพี่นะแหมเจอแบบนี้นะครับไม่จัดได้ไงใครไวใครได้ดูพิมพ์ดินี่ค้างไว้ดูเนี่ยนะครับสามร้อยบาทครับพี่หมายเลขสิบสามนะครับแหมเล้าใจเหลือเกินนะพี่นะหมายเลขนี้นะครับแล้วก็องค์นี้พี่ พระปิตานะครับเนื้อเมฆพัดนะพี่นะปิดทองไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วพระอย่างนี้นะครับแล้วพระอย่างนี้จะพลาดยังไงอะดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดิเนี่ยนะครับนะพระปิตาเนื้อเมฆพัดปิดทองทั้งองค์นะครับยันยุ่งเอ้ยยันยุ่งซะด้วยสามร้อยนะครับเบาๆนะเออรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับไม่มีหมายเลขเอาละนะพี่นะนะครับเจอองค์ที่ไม่มีหมายเลขเขาแล้วนะครับองค์นี้พิเศษตรงไหนมารับชมไปพร้อมกันนะครับองค์นี้นะผมดูแล้วจากลักษณะแล้วผมคิดว่าน่าจะฝนเข้ากรอบนะครับผมว่าน่าจะฝนเข้ากรอบนี่ดูด้านข้างเนี่ย เหมือนเป็นรอยฝนเลยไหมเนี่ยนะครับจากการพิจารณาของผมอะดูด้านข้างเลย เห็นไหมเหมือนมีรอยฝนเลยไหมนะครับเห็นไหมเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นพระที่เป็นวัดระฆังพี่แล้วฝนเข้ากรอบแล้วเนื้อด้านในเห็นไหมมีรอยเขียวคล้ายๆเขียวก้านมะลิอะดูดิเห็นไหมผุดออกมาจากเนื้อในพระเห็นไหมเนี่ยเขียวๆเนี่ยเนี่ยดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมตรงช่วงเนี่ยเขียวเขียวเขียวอ่อนๆเห็นไหม นี่คือคราบความเก่าและความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้เลยพี่นะครับทำไมถึงพิเศษไงเนี่ยผมพยายามจะให้พี่ดูแบบช้าๆชัดๆดูตรงลำตัวตรงแข้งท่านกันเห็นไหม เขียวขึ้นมาเป็นจ้ำนะครับเขียวขึ้นมาเป็นจ้ำเห็นไหม นี่ดูด้านข้างเป็นรอยฝนนะครับเหมือนเป็นรอยฝนเข้ากรอบเห็นไหมพี่นี่คือความเป็นธรรมชาติดูด้านหลังดูมวลสารได้เลยพี่แกร่งแก่งเก่าเนื้อแห้งนี่ให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมแก่งเก่าและเนื้อแห้งนะครับผมบอกแล้วว่าพระไม่ธรรมดาเนี่ยไหมดูเศษมวลสารเนี่ยเนี่ยก้านธูปไหมเนี่ยหรือเศษดอกไม้เนี่ยโหสุดจริงนะครับขอสี่ร้อยองค์เดียวขอองค์เนี้ยพี่ปิดรายการนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับนะองค์นี้นะนะครับสี่ร้อยบาทนะครับขอแค่องค์เดียวนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆแต่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ